สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้งวันนี้คือสกู๊ปโกจิระกันนะครับก่อนที่พูดถึงคลิปขอโปรโมทแฟนฟิกนะครับแฟนฟิกก็เป็นนิยายดัดแปลงแต่ใครรู้ว่าผมชอบแต่งแฟนฟิกในเว็บเด็กดีนะครับซึ่งส่วนใหญ่พระเอกก็คือโนบิตะนะครับผมชอบโดราเอมอนแหละคนก็น่าจะรู้เนาะ ซึ่งเป็นแนวฮาเลมผมชอบนะครับซึ่งมีหลายเรื่องมากๆและก็ยังไม่จบสักเรื่องนะครับมีจบเรื่องเดียวเองมั้ง และเรื่องล่าสุดผมแต่ง2เรื่องควบนะครับนั่นคือก็อดซิลล่าต่างโลก ก็ตามชื่อนะครับคือก็อดซิลล่าไปโผล่ที่ต่างโลกนะครับแล้วก็มีไคจูตัวอื่นไปโผล่ด้วยซึ่งมีตัวเอก2คนนั่นคือโกจิระแล้วก็โนบิตาเนียนนะครับโนบิตาเนียน อ้างอิงจากภาคอะไรอะสามอัศวินในจินตนาการนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เพิ่งแต่งกำลังแต่งล่าสุดนะครับนั่นคือโนบิตะ crossover กับอุลตร้าแมนและ Attack on Titan กำเนิดอาณาจักรแห่งแสง โนบิตะก็ยังคงเป็นตัวเอก ติ๊งต้องเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่เขากลายเป็นอุลตร้าแมนไม่ใช่กลายดิเขาเป็นอุลตร้าแมนตั้งแต่แรกนะครับเขาเป็นผู้รอดชีวิตจากดาว M78 นะครับพอคล้ายๆซูเปอร์แมนหน่อยแล้วก็โผล่ในโลกของ Attack on Titan นะครับ ซึ่งไม่ได้มีแค่อุลตร้าแมนตัวเดียวที่โผล่นะครับซึ่ง กาวแน่นอนนะครับปกติเนี่ยอย่างสไตล์ผมเนี่ยถ้าเกิดต้นฉบับมันไม่จริงจังในฟิกผมอาจจะ dark มากแต่ถ้าเรื่องไหนในต้นฉบับแบบโอ้โหมัน dark มันปวดตับอย่าง Attack on Titan หรือ Fate Stay Night เนี่ย ผมนำมาดัดแปลงซะกาวมากๆคือแบบไม่เหลือความจริงจังมันก็มีแหละแต่ส่วนใหญ่พอเป็นโนบิตะ <laughs> คนอย่างโนบิตะและบวกกับโนบิตะมีพลังเยอะไงมันเลยกาวไปซะทุกอย่างนะครับ ก็ คลายเครียดจากต้นฉบับที่มัน dark จัดๆนะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปดูกันได้นะครับ ลิงก์ก็ช่อง description ด้านล่างนะครับก็กลับมาเนาะในคลิปนี้ก็ตามชื่อคลิปนะครับบอกไว้ก่อน spoil โมโหลานกับตัวละครที่หลายคนก็น่าจะรู้ว่ามันโผล่ใน Godzilla ปะทะคองนะครับ ก็แน่นอนตัวละครลับมันก็ไม่ลับแล้วแหละมันถูกเปิดเผยมาตั้งนานก่อนจะมีตัวอย่างเนี่ยนานแล้วนะครับ ซึ่งมันมาจากการ spoil ของเล่น spoil หนังซึ่ง ปัญหาเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ MonsterVerse มันมีตั้งแต่ Marvel DC หรือหนังทุกเรื่องที่มันมีของเล่นขายของเล่นมันมาก่อนไง มันมีการโปรโมทก่อน วางขายในร้านแล้วก็มีคนมือดีเนี่ยแอบถ่ายเอาไว้แล้วก็เปิดเผยมาก่อนนะครับอย่าง God vs Kong เนี่ย แน่นอนว่าตัวละครลับที่โผล่แวบๆในตัวอย่างและยังไม่ได้โผล่เนี่ยก็มีเมกาก็อดซิลล่าและเมกะก็อดซิลล่านะครับเมกาเนี่ยเรายังไม่เห็นหัวมันเลยนะครับนอกจากของเล่นแต่ตัวอย่างเราเห็นแป๊บนึงว่าอ่ะมีก็อดซิลล่าหุ่นยนต์เมกะก็อดซิลล่าแล้วนะครับ ซึ่งเราเห็นหน้าแวบๆกับของเล่นไกลๆซึ่งเรามองไม่ค่อยชัดไงแถมว่าการรูปร่างเมกะก็อดก็ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่จนกระทั่ง คราวนี้ของเล่นไม่ spoil หนังนะครับ เสื้อต่างหาก spoil หนังนะครับ โดยเสื้อเนี่ยเหมือนมาจากเสื้อ Heredia Clothing นะครับ ซึ่งเรามาดูกันเลยว่าเมกะก็อดซิลล่านั้นหน้าตาเป็นยังไงในเวอร์ชัน MonsterVerse นะครับ เราจะเห็นว่าเฮ้ยมันก็ใช้ได้นะครับ คือมันไม่ได้มีรูปทรงเหมือนก็อดซิลล่าเป๊ะๆเหมือนที่ต้นฉบับมาจะทำกันอย่างอะไรอะ เมกะก็อดซิลล่าของเฮเซเมกะก็อดซิลล่าของมิเลเนียมนะครับ เขาให้ดีไซน์เนี่ยมาคล้ายๆกับตัวก็อดซิลล่าเลยนะครับ ในขณะที่เมกะก็อดซิลล่าเดิมชวะเนี่ยมันไม่ได้เหมือนก็อดซิลล่าสักเท่าไหร่นะครับมันเหมือนหุ่นยนต์มันเหมือนหุ่นกระป๋องมากกว่า แล้วก็เหมือนกับเมกะก็อดซิลล่าของอนิเมะที่ มีแค่รูปร่างอ่ะเหมือนก็อดซิลล่าแต่รูปทรงรายละเอียดเนี่ยแม่งเหมือนแมลงอ่ะก็อดซิลล่าเมกะก็อดซิลล่าหน้าปลวงนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็น่าจะมาคล้ายๆกันนะครับ ถึงแม้ส่วนหัวเนี่ยมันจะมีรูปที่เป็นโลโก้เสื้อนะครับ เราเห็นหัวของเมกะก็อดซิลล่าชัดเจนนะครับว่าส่วนหน้าผากเนี่ยจะเหมือนก็อดหมีอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ทำไมผมก็รู้สึกว่ามันดูเหมือนหัวมังกรซะมากกว่านะครับมีแค่ส่วนตาหน้าผากที่ดูเหมือนก็อดหมีอยู่นะครับ แต่ส่วนกรามหรือส่วนคอเนี่ยผมนึกถึงพวกมังกรซะมากกว่า แต่มันก็ไม่ได้เหมือนกับตัวเมกะคิงกิโดล่าหรือคิงกิโดล่านะครับ และเมื่อดูรายละเอียดของทั้งตัวเนี่ยเว็บเขา render แบ่งตัวก็อดออกมาเลยนะครับ เราจะเห็นว่า รูปทรงครีบหลังมันเนี่ย มันไม่ได้เหมือนก็อดหมีเลยนะครับ มันจะเป็นซี่ๆมากกว่า ซึ่งไม่แน่ใจว่า ในหนังนะบริบทของหนังนะเขาทำครีบหลังออกมาให้แค่ให้เหมือนกับตัวก็อดหรือว่ามันมีฟังก์ชันอย่างอื่นนะครับ ส่วนหางของมันก็เป็นซี่ๆเหมือนกันนะครับ เราจะเห็นว่า ซี่ๆของมันนั้นยาวเหมือนกับเป็นอะไรอะ กระดูกหางมากกว่าหางเต็มๆนะครับ ด้วยความที่เรารูปเนี่ยมันเป็นรูปที่ถ่ายจากข้างหลัง เราจึงไม่เห็นรายละเอียดข้างหน้าว่าหน้าส่วนหน้ามันเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แต่ส่วนถือว่าค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์คือแขนของมันนะครับ ใน figure spoil หนังเราจะเห็นว่าของเล่นเนี่ยแขนมันค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะครับ จึงทำให้เกิดทฤษฎีก็อดซิลล่าตัวปลอมเนี่ยอาจจะตกไปเนื่องจากแขนมันใหญ่มาก มันไม่น่าจะมีหนังก็อดซิลล่าตัวไหนมาหุ้มแล้วปิดบังแขนใหญ่ๆได้ แต่พอดูในรูปนี้เนี่ยแขนมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้นนะครับ แถม ไอ้แขนซ้ายอ่ะ ตรงบริเวณแขนซ้ายมันจะมีเหมือนเป็นฟังก์ชันอะไรสักอย่างให้ผมนึกถึงไอ้ gauntlet ของ Predator มากนะครับ แล้วดูจากโทนสีเราเห็นว่ามันเป็นโทนสีแดงนะครับ ซึ่งหาได้ยากในเมกะก็อดซิลล่าปกติเมกะก็อดซิลล่าไม่ค่อยมีโทนสีแดงเท่าไหร่นะ ปกติเมกะหุ่นยนต์น่ะมันก็ต้องเป็นโทนสีเงินใช่ไหม จะมีคิริวที่มีโทนสีน้ำเงินบ้างนะครับ แต่โทนสีแดงเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นเมกะก็อดซิลล่ามีโทนนี้มาก่อนนะครับ แน่นอนว่าในตัวหนังจริงมันคงไม่ใช่สีแดงลายแดงหรอก มันน่าจะเป็นสีเงินเหมือนหุ่นยนต์ปกตินะครับ และในโลโก้เมกะก็อดซิลล่าเราจะว่ามันมีคำสร้อยของมันนะครับ Ultimate Destroyer แสดงว่าโอ้โหนี่คือสุดยอดผู้ทำลายนะครับ ไม่แน่ใจว่าอันนี้ไอ้ Destroyer เนี่ยไป Easter egg ที่เกี่ยวข้องกับ Destroyer หรือเปล่านะครับ เพราะ Destroyer มันก็เป็นคำนามที่ใช้กับตัวละครที่เป็นจอมทำลายล้างอะเนาะ มันไม่จำเป็นต้องเป็นตัวละคร Destroyer ก็ได้นะครับ แต่เราเห็นว่าเมกะก็อดนั้นน่าจะเป็นจอมทำลายที่แกร่งกาจมากๆ ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นฝีมือของผู้ก่อการร้ายหรือฝั่งรัฐบาลโลกนะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อไว้ ต่อต้านไททันหรือไคจูนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามัน spoil ใหญ่มากๆนะครับ แต่ไงซะมันก็ยัง ไม่รู้ว่ามันจะมีบทบาทในแง่ไหนนะครับ เขาก็ยังไม่เปิดเผยเนาะ ซึ่งดีแล้วแหละ ให้ได้เป็นความลับบ้างนะครับ จริงๆผมคิดเล่นเลยว่าไอ้ครีบหลังเนี่ย ให้ผมนึกถึง figure เมกาก็อดซิลล่าเพราะว่าไอ้ figure เมกาก็อดซิลล่ามันเป็นก็อดซิลล่าที่มีอะไรอย่างเชื่อมต่อที่หลังสีแดงๆใช่ไหมและไอ้ครีบหลังของเมกะก็อดนี่มันก็สีแดงไงผมก็คิดแล้วว่าไอ้เมกะก็อดเนี่ยมันแยกส่วนได้หรือเปล่า และมันเอาส่วนหลังเนี่ยไปเชื่อมต่อกับก็อดเพื่อการควบคุมก็อดซิลล่าหรือว่าเพิ่มพลังให้ก็อดซิลล่าหรือเปล่านะครับ อย่างภาคก่อนคือมอชชาตายแล้ว buff พลังให้ใช่ไหมภาคนี้อาจจะเป็นชิ้นส่วนเมกะก็อดซิลล่าไปเชื่อมต่อกับก็อดซิลล่ากลายเป็นเมกะก็อดซิลล่านะครับโคตรสับสนเลยชื่อเนี่ยส่วนทฤษฎีที่หลายคนมโนกันมานานและผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ที่บอกก็อดซิลล่าตัวปลอมนะครับ มันก็เป็นไปได้แล้วก็เป็นไปไม่ได้อยู่นะครับ อย่างเช่น เข้าใจว่ามนุษย์ในจักรวาล MonsterVerse เนี่ยน่าจะมีเทคโนโลยีดีแหละ ถึงจะสร้างหุ่นยนต์ตัวเริ่มเทิ่มนี้ได้นะครับ แต่จะให้สร้างหนัง ก็อดเทียมเพื่อ ตบตามันก็ดูจะลงทุนไปหน่อยนะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้เมกะก็อดตัวเนี้ยมันว่ายน้ำได้หรือเปล่านะครับ ปกติเมกะก็อดซิลล่าเราแทบไม่เคยเห็นมันดำน้ำเลยนะ แต่นะไอ้ตัวที่ไปตีกับคองตอนในตัวอย่างเนี่ย มันต้องเป็นก็อดจริงๆแน่นอนน่ะถ้าไม่ใช่เอเลี่ยนสร้างเมกะก็อดแบบมันคงไม่มีทางดำน้ำด้วยหรอกครับไอ้เมกะก็อดซิลล่าเนี่ย ซึ่งผมก็ไม่ใช่พวกที่ชอบอ่านบทสัมภาษณ์ของผู้กำกับเท่าไหร่นะครับ ถึงแม้ผมเชื่อผู้กำกับก็คงไม่อยาก spoil หนังเท่าไหร่ในบทสัมภาษณ์หรอก แต่ผมก็ไม่อยากเสี่ยงนะครับ เอาแค่ว่า ไอ้พวก TV spot แต่ผมดูภาพ spoil ก็อาจจะดูบ้างนะครับ ดังนั้นผมก็จะไม่คิดจะรู้อะไรไปมากกว่าที่เขาหลุดออกมาในแง่ของภาพหรือวิดีโอนะครับ ซึ่งนะว่านี่จะไม่ใช่คลิปแรกที่มีการพูดถึง Godzilla vs Kong อีกนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพูดถึงไอ้ตัวอย่างใหม่ๆ ไอ้ TV spot ใหม่ๆที่แม่งมาอีกแล้วนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอพูดถึงตัวเมกะก็อดซิลล่าก่อนนะครับ แล้วท่านผู้ชมคิดว่าดีไซน์นี้เท่ สวยหรือไม่สวยยังไง และคิดว่า มันจะเป็นก็อดซิลล่าตัวปลอมอย่างที่คนคาดหวังหรือไม่นะครับ และคิดว่าบทบาทของมันจะเป็นยังไงก็มโนกันเล่นๆได้นะครับ แต่อย่าไปดราม่าอะไรมาก เพราะหนังมันยังไม่ฉายนะครับ ก็ประมาณเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับจาก Art Talkative มาก็ซิล่าเอยลูบี้เอยปาสลิปเอยโดราเอมอนพีเตอร์เทอร์มิเตอร์คอมมานด์เคอร์ติดตามด้วยนะครับ ผมมีเฟซบุ๊กฝ่ายตัวเคยถามและทำในเฟซได้ในทูไม่สต็อปเท่าไหร่สำหรับวันนี้กับตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ